เอาให้ดับเลยเนี่ย
หายดัง สวัสดีพี่น้อง เดินเลาะอีกวันนี้
สุดท้ายจะมาติดอยู่ตรงนี้เหรอ
ดำเรียบร้อย เกี่ยวค่ะแม่พรได้ไหม
แม่
แม่พรเชียงแน่
แม่ก็ได้
พรเชียงแน่
ก็
ยัง
โอ้ย
เด้รถดุดค่ะรถเกตเขาสิเกตไหม
ข้างหน้ากับข้างหน้า
เอ้าไปบ่ได้สามอัน
เบิ่งอย่าพี่แหละบังไฟกัน
บังไฟก็เบิ่งอย่างนี้ก็เห็นแหละ จะไปงานบั้งไฟกันนะโอ้ยสร้างเด้ โอ้ย
สวัสดีครับนะแม่
อาตาอีเนาะ
ก็จะไปวิทย์จัง
สวัสดีครับ สวัสดีครับบ๊าย
เข้ากับเที่ยวอยู่นี่นะเนาะ
สร้างเลยไก่เอ้ย
เอออยาก
ไปสร้างมึงดิ สวัสดีครับ
สวัสดีครับนะแม่
สวัสดีค่ะ จะไปชมบ้างไผ่อยู่บ้านม่วงไข่
พาลานไปเบิ่งบั้งไฟ
คือเสียให้ออกใส่บาทนี่มันบ่ได้มีทางออก
บ่มีทางอ้อมได้
เขาก็จะไปตอนนี้
ออกนะก็ลีลาปลากระป๋องอยู่เด้
รถเกตเกตทางพี่น้องเอ้ยทาง ฟ้าฟ้าเกตฟ้าฟ้าดูดฟ้าฟ้าถอกเข้ามาแล้วซะ จะสิได้ฟ้าวไปนี่ อีแม่
ลงไปมาดามลงไปกุ้งนะไว้
ผู้บ่าวบ่ ผู้บ่าวได้แม่เอ้ยผู้ชายแม่
ไปน้องลงนะลงไป เห็นไหมนะเขาจะไปเบิ่งบังไฟเร็วๆลง
เออแล้วมาขับรถอะไรนี่ค่ะ ไปไว้นี่ค่ะ แม่ยับออกแม่ โอ้ยผู้บ่าวโอ้ยตายแล้ว พี่น้องผู้บ่าวครับโอ้ยตายแล้วโอ้ย
เขาอยากเบิ่งหัวไก่
มาหัวไก่แม่เอ้าผู้บ่าวพี่น้องข้างหน้านี่
แม่ว่าจังซี่
สองคนสองคนเออสองคน
อ่ะมันแดดมันคือบอกกั้งจ้องว่าซู
กับคนวะ
จ้า
ต่อยนี่ดิ
เครื่องแบบมันไทยนะครับเดี๋ยวครับ
โอ้ย
ไปได้นั่นเอง
ข้างล่างก็สิมีภายในวะ
สิบ่ทันบังไฟหมื่นบังไฟแสนเลยเนาะ
อืม
อยู่บ่ทันแล้ว
เราก็จุดง่ายเนาะ
ครับ
แล้วก็สามโมง
โมจากลงบ่อนไหว โอ้ยไหวในกว่าพ่อใหญ่เอ้ย
มีความสุขบ่แม่บอกคือนี่แม่
ลีลา
ลีลาอยู่
เออทุยเอามันไวๆตื่นไปตื่นมาอ่า
เบิ่ง ลีลาอยู
อืมลีลา
่
แม่ ทำไมถ่ายคลิปจักเขาสิด่าหรือเขาสิปล่อยเนาะ
โล อยาก
โอ้
นี่นะ
จะมี
ก็จินได้ก็จินได้
เออบาทสุดท้ายแล้วไปเลยนี่
แม่กับลูกจะสิไปอยู่คุมได้โลก โอ
หยุด้ละเนาะ
อืมกสิบากูเห็นยังลงไป
ไปงานบั้งไฟค่ะพี่น้องคาทาง ทางพูดนะฝนตกกันนะนะ
อหย่าง
คนเต็มแล้วที่อยากนั่งไหม
มันบริเต็มแล้วขามาไหม
โอ้ยมาคือลาย
ขามา
พี่น้องทงไห้ทงหน้าบ้านเมืองค่ะทหาร
กันยับตอนนี้นะ
โอ้ยเลิศเนาะ
เป็นหมกถึงยังสวม
อีแม่นั่นแม่ตูบน้อยแม่ลูกเห็นตูบน้อย
ยับไปใช้ยิบมันคาบหำเนี่ย
อีแม่ลูกเห็นตูบน้อยซองลางคุณแม่เออ
บ่
ไม่เสียลังที่สามก็ได้นี่
สีฮอดบั้งไพ่และยังแล่นเข้ามา
มานั่งตักไหม
เอได้ไปละ
อีเอ้ย
ป้าโหลดจามสี่คัน
เอ้ยกูเสียว
เออบ้าบ้าเออค่อยค่อยนะบ้าบ้าเอ้ย หล่อได้
โอ้ว้าวว้าว อี การขึ้นแล้ว มีสองคนเหมือนกัน
โอ้ยใส่แว่นตา
ว้าวสาว
อืม
เออ ค่าอีกเลย
คุณท่านไม่กายเด็กกับวัฒนธรรม เมื่อน้ำมันลง
ไปไปไป ถึงทางเขาแล้วพี่น้องงานบังไฟเฮากระทางหนานี่ละจ้า บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
ดีที่สุดคือข้างหลังค่ะ
ดีที่สุดคือข้างหลังโอ้
หันกล้องมาค่ะ แม่นะคะเปิดตัวนะคะ
เลยค่ะ เดินทาง
บักเวี
คน
กำลังจะ
ยมันช่อง
ใหม่
งานบางไฟค่ะ
เขามายังมาบักอะดี
แม่อันนี้ผู้ชายคนใหม่เขาอีแม่บ่
โอ้ย
คือเป็นทหารตะแพงตะแม่
ได้ผู้ชายคนใหม่มาเฮียงพี่น้อง
อืม
เด้
เป็นทหาร
โอ้ย
อ จะมาเป็นทางไหน
เป็นทหารเป็นตะแพงแล้วแม่น้อง
โอ้ย
หัวคนน้อง
บ่บ่บ่ต้องเบิ่ง บ่ต้องเบิ่งดอก
อ่านมา ถามใหม่แม่
โอ้พี่น้องผู้ติดตามส้มผู้ใกล้ผู้ใกล้ผัวคนใหม่กับคนเก่านั่นหรอ
มึงหันหน้ามาเบิ่งดู
พี่น้อง เขาผู้ได้หลอกอ่ะ ส่งเสริมมาใหม่ฟังหน่อยเด้อ
เอาผู้นี้เล่าผู้นั้นเอาผู้ทอง
เราเขาว่าผู้ได้หลอกเสียเอาผู้นั้น พี่น้องเอ้ย
ตายไหมข้ามันว่าผู้ใครข้าว่าผู้นี้หล่อแล้วใส่ไปก็ต้องเอาผู้นี้สิ
ว้าย กระ
ง่ายหรือว่า
กระชิดก็บอกมาหลอกแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ยไม่ไหวอันขาดอกบ้านข้าบ้านใหญ่
เออเบิกบ้านครับ อ๋อปลาใกล้แล้ว
ในใส่ว่างเขาจุดบังไฟนะเนาะคือบ่เห็นเนาะ
ใกล้แล้วเหรอ
แม่
โดย
มึงมีโอกาส
อยู่ส่วนนางปุ่นนั่นนี่
อีแม่ฮู้อยู่ว่าลูกอยากเห็นยังนี่
พอเดี๋ยวพอได้ห้อง
เป็นยังสิบอกฮู้ อีแม่คิดใหม่
โอ้โย
โอ้ยทางเขาดีโอ้ยทางเขาขาดแม่
ดียังแต่พูดแล้วแต่ปากทางดำพูดได้ลอยเข้ามาดีนะ
แน่ยังว่าอยู่
พากันมาหมดแล้ว
ที่เขามานำกันอะไรแม่เอ้ย
มาทำกันเนาะ
เหยียบเต็มที่
เหยียบเต็มที่ก็มานำกันอะไรแม่
มือน่ะเนาะ
โอ้ยจะแม่นซาด
เออ แม่ก็ลืมตลกไป
เออ
มาส่งผ่าขนาด
มาจะว่าเห็นนั่น เห็นผู้บ่าวเป็นผู้สาวว่าเฮ้ยทำไมจะใส่คุยโอ้ย
เออกูว่า นั่นแล้ว
บ้านอูจากกันนี่
เอาเอามาส่งได้แต่ละคนบริจักกันว่า
อืม
พ่อกันคนจักกัน
ทำไมจะใส่แสน ถ้าไปเบิ่งมังไฟนำกันนะพี่
แม่แม่
โดย
น้องเด้อจะมาสอบทาง
ลูกสิปลอมโตได้เลย
มาถึงงานแล้วนี่คุณอาบอลจอดเขานี่เขาจอด
กูแล้วหลอกลงกู
หากบ่มี
มันสิจอดแท่นี้ว่าเรา
จอดแค่นี้นะเขา จอดข้างหนึ่ง
การน้ำสมาก็จอดได้ได้กูเปื่อยนะ
หาบอลจอดรถก่อนพี่น้องโอ้ยบัดนี้
ก่อนเลย
เอาไปจอด
ใช่ลูก
ลงก่อนไหม
กูสิถอยอยู่นะ มันมีโหลดในทางหลัง
มาหอดงานแล้วค่ะ งานบังไฟพี่น้อง บรรยากาศดีจังเลยโอ๊ย พี่น้องไม่เห็นผู้บ่าว รถไปวะ พี่น้องมาบ่ทันอีกแล้ว มากันละระวังรถเนี่ยสูโอ๊ย ย่างกระได พี่น้อง นี่คือรถไอซุปเปอร์นี่ขนาดนะ แม่เสื่อยลอยแม่ สถานที่เนาะร้านกับบ่ใหญ่ปานใด ร้านค้ากับบ่หลายปานใด ป่าเขานี่นะเลิศป่าเปื่อยกกเปื่อยกก ดู ยามได้สิฮอด ปล่อยเขาจุดบั้งไฟ อันนี้เป็นป่าสงวนเขาบอกว่า ไอ้ บั้งไฟแสนสิขึ้น บั้งไฟแสนสิขึ้นนี่น้อง ป๊าด ย่างก่อนแล้วน้องโตโน่ เคยมาจะคือ
แห่เลย
ป้าที่ตม คูณ ของแท้
แม่นเด้
ของแท้จ้า เกือกต้มมาสั่น เสือกีได้น้อง หาซื้อสูตรงามๆก่อน เอามาแล้ว ในไซวางเข้าจุดนะ ในไซห่างมันอยู่ทางไหนวะ
อยู่ลุ่มพุ่นเถอะเอื้อยไปเบิ่ง
แม่นเอ้ย เออเป็นวาดบ่ ในไซบอนเข้าจุดนั่น บางไฟแสนสิขึ้นเลย อ้าว อยู่นอกกูว่าย่างออกนอกรถ แต่มันมันลายซอยคักเนาะ ในซ้ายหาเมืองไฟนะ ไปไว้ในซูกูอยากเบิ่งเมืองไฟ ในซ้ายบ่ คืออยู่ใกล้แท้
แน่ๆมันแต่ตัวมัน
คืออยู่ใกล้บ้านใช่ปะ
ใส่หานี่นะ
นี่นี่ เดี๋ยวมึงเห็นอยู่ห่างนะ อีน้องกลัวห้านค่าคืออัน สองสามห้านเข้ามาได้นี่เต็มห้านค่านะ ได้หาเมืองไฟนะนะอีน้องใกล้ๆหนึ่ง ว่าน้อยตี โอ้ยจะแม่น คิดถือหรือคิดผิดว่าที่มานี่วะ คิดถือหรือคิดผิดว่าที่มานี่วะ มันมีฮอตบอลอยู่กันยังมาอยู่ ไอ้บาง โอ้ยตามบ่เห็นน้องนะ มาก็มาก็หัวหน้า มาก็ไผ
แล้วว่าสิบ่มาสวัสดีพี่น้อง
สวัสดีค่ะ ไอ้บางบ่เห็นน้องบ่เห็นนุ่ง
มันบ่ได้เห็นได้
หัวหน้าย่างมานำหลัง
โอ้บังไฟ
เขาเจ้าลินคักคัก
ไปไปเลยขี้ตม
เขาลินที่โต๊ะ
มากับไผ
มาก็หัวหน้า
แล้วเราหนาวน่ะ
ย่างมานำหลัง สิเมื่อเลย มาแรงมาใหม่บ่
มาไว้เด็ก
โอ้ยเล่นขี้ตมพี่น้องผู้บ่าวก่อน
ไปเบิ่งแน่ผู้บ่าวเล่นพี่ต้อมนะฮะ
เออเดี๋ยวสัญญาไปเบิ่งอยู่
อ่าเล่นข้างเล่นแน่อะไรแม่บอกให้ไปได้บ่
ไปก่อนเดี๋ยวละมันละมันน้ำรางกับอีแม่ซอน พี่น้องกูอยากเห็นเขาเล่นขี้ตมเด้ไปเบิ่งมา
ทางไหนคน
นี่ทางนานี่
อย่าง
เด้ขี้ตม หามาไฟใกล้ๆดีเนาะ สรุปมายืนบางอย่างวะ มากำลัง เบื้องนั่นไปทางไหนแล้วเนาะ โอ้ยเล่นขี้โต่งมานะ คนสมาลายเขาบ่มีบอลอยู่ซ้ำฮอดบ่มีบอลอยู่ซ้ำพี่น้องเอ้ย บังไฟแซนกำลังสิขึ้น ไฟแซนกำลังสิขึ้นจ้า กำลังมาก สิง้อย่ายมันแตกเด้ เนาะแตกตุ้มมาให้ก็ได้คนใกล้
ใกล้นี่เลยนะ
เออ
มาหาพ่ออยู่ใกล้นะยังใกล้
คนสมาหลายแท้ อย่ามาแตกใส่หัวเด้ จูดกันจูดใกล้ๆหนึ่งบ้างน้อยๆนะก็ได้ สแม่เด้ พี่น้อง ผู้บ้าวเลยขี้โตมมานะ ผู้บ่าว โอ้ยผู้บ่าวทำอะไรเท่ อยากไปเบิร์เขาเลยกินตมแต่บอกกล้าไปพี่น้องย่านเขาเอาเอากินตมมาโพะ ตาย่านเด้ ตั้งตัวได้จีนจีนกันอยู่นะ จะจูดอีกแล้วบ้างน้อยนะ รอบ้างใหญ่เกินนะพี่น้อง รอบ้างไฟใหญ่ ไปเบิ่งน้ำพี่มาแม่ปะ ยาวมาป๊าดเล่นขี้ตม พี่น้อง มาเบิกเขาเล่นขี้ตมนะจ้า จะมาเกือกข้าเกือกแน่แท้ เป็นห้องบ่วะ มันน่าจะเป็นห้องเนาะบอลเล่นขี้ตม ไม่ไหวจริงๆค่ะ พี่น้องข้างหน้าค่ะ จะลงไปโดดกินตมน้องได้พ่อใหญ่ โอ้ยนาฬิกามาจุด บ่มีบอลไป เล่นมั่วเนาะซุมเจ้าเนาะ สิพาไปได้เนาะได้วะ พี่น้องเขาไม่เห็นกันหนู อยู่ใกล้บอกใกล้ปะเนี่ย หาบ่ละ บ่ท่านซ้ำบ่ท่านซ้ำ หนูสิไปหาบ่ล้างหน้าก่อนเด้อค่ะ อายเขาได้พี่น้อง สมเพชตัวเองมากค่ะ สันดานผู้ชาย อีแม่กับอ้าวอยู่ใส่ อ้าย ผู้นี่ชุดที่สู้มากก็ดีเด้ มาบุญแล้วมาเล่นกีต้มวะ มันคนหรือยังคะ แต่ยาน คนหมูจ้ากันกับมาป้ายกันได้จังไง โอ้ไม่ไหวจริงๆ อีแม่ อีแม่ อ้า แม่กับบ่แม่เด้ อีแม่ อ้า กูตายห่วงนี่เอากินต้มมาแป้ลูกเอ้ย ย่างไปหาคุณอาวก่อนพี่น้องเว้ยเดี๋ยวไว้เดี๋ยว มาละ โอ้ โอ้ น้องเขาเล่นเขาเกตโคนคักๆเลยพูดนะ เบิร์สภาพความงามของหนู จอยแม่เสร็จนะ โอ้ย โอ้สภาพ
<laughs> มึงจะลอยได้ดังเลย
มันมาโป้แต่ทั้งล่างได้ไหมเอ้ย เบิ่งไม่เอาเสียตีขาลูกยังไม่ได้ออกเลยเนี่ย บ้านที่สองค่ะพี่น้องค่ะ ไม่ไหวจริงๆ บอนเขาเล่นน้ำ หนึ่งในนั้นผู้โชคร้ายก็คือหนูค่ะโอ้ย เดี๋ยวจะไม่กล่าวว่าที่นี่ก็เป็นเอาได้เบิ่งคลิปถัดไปเนาะ